ทำไมดิฉันโดนดูดตลอดเวลาเลยนะ
นี่แหละคอนเสิร์ตคนชอบดูด มันจะถูกดูดไปหมด
คน คนชอบคนชอบ Yes เนาะ
Thank you.
นั่นเป็นเมียนี่แม่ดิฉัน
นี่ก็
แกรนนี่ <laughs> เฮ้ย
แม่เมีย ของแม่เมียอีกที
ฉันไม่ได้อายุอ้วนขนาดนั้น
<laughs> ว้าย ก็พี่ตุ๋มก็จริงๆก็เอ่อไม่ได้ไม่ได้พี่ตุ๋มก็ยังมีงานเรื่อยๆ แล้วก็แต่ว่าคอนเสิร์ตใหญ่ก็ห่างหายไปนาน
อันนี้แหละ อันนี้แหละ
อันนี้แหละใช่ไหมคะ
อันนี้แหละ
แต่ว่ามีข่าวดี
เธอมารดต้นไม้ใส่ฉันให้ฉันฟื้นฟูมาได้สักนิดนึง
ใช่ เพราะว่าครั้งนี้มีเพลงหนึ่งที่ไกรวิทย์อยากฟังจากพี่ตุ๋มมาก เป็นเพลงที่พี่ตุ๋มเนี่ยในฐานะนักร้องคนแรกของประเทศประเทศไทยที่ไปชนะ World Popular ใช่ไหม World Popular Song คนแรกและคนเดียวเท่านั้น ใช่ไหมคะ ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่พวกเราเนี่ยอาจจะลืมไปว่าคนคนนี้ไปสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทย
ตอนนั้นมันไม่มีฝือ
แล้วก็ ใช่ ตอนนั้นสื่อมันอาจจะไม่เหมือนสมัยนี้ใช่ไหมคะ
ไม่มีฝือไม่มีฝาอะไรเยอะแยะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยจะ bring back เนี่ย ให้ ทุก
Bring back the memories.
ใช่ ให้คนได้ฟังเพลงนี้นะคะในคอนเสิร์ต ซึ่งก็อยากฝากบอกพี่ๆช่วยประชาสัมพันธ์เพราะว่าพี่ตุ๋มไม่ได้ perform
เออลิซ่าคิดลิซ่าคิดว่า
<laughs> ลิซ่าเลยเหรอ
ถ้าถ้าอยากจะร้องเพลงตรงนี้ทุกท่านก็คงจะนึกถึง Popular Song เมื่อประมาณปีหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสองค่ะ
เดี๋ยวคนจะเข้าใจว่า อ๋อ เดี๋ยวเขาจะนึกว่าลิซ่ากับฟิลิปนะ ระวัง มายากล โอเค ก็พี่ตุ๋มจะเอาเพลงนี้มาร้องให้พวกเราฟังนะคะ
นะคะคนที่บางท่านบางท่านอาจจะไม่เคยรู้จักเลย
ซึ่งก็
บางท่านอาจจะรู้เออไอยเดี๋ยวก็ใจเย็น
อ๋อมาอีกแล้ว มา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 
ห้ามห้ามก๊อปปี้ห้าม
มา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 
ห้ามก๊อปปี้ อะไรอะไรไว้อะไรโอ้ยเนาะ
อ่ะทั้งนี้เราก็จะฝากพี่ๆสื่อมวลชนฝากประชาสัมพันธ์นะครับ เพราะว่าครั้งนี้นี่ก็เป็นคอนเสิร์ตที่มีความหมายกับชีวิตไกรวิทย์อีกครั้งหนึ่ง
เราไม่ได้เจอกันนานมากแล้วเรา
ใช่
แล้วจะงอแงทำไมเนี่ย
อ้าวตูดมาอีกแล้วกูเหนื่อยมากเลยเมื่อกี้
งอแง
โอเค งั้นเราก็จะบายบายกันด้วยเพลงที่มีความสุขนะคะ กับพี่ๆทุกคนด้วยร้องได้ช่วยกันร้องนะคะ